ครับผมวันนี้เรามาเล่นกับพิกกี้นั่นเองซึ่ง ไม่รู้ว่าผมเคยดูอยู่แต่คราวนี้ผมไม่ได้เล่นนานแล้วไง คือผมลืมไปหมดแล้วอะมันไม่ได้ดังแล้วอะตอนเนี้ย แต่ว่าวันนี้ผมก็จะมาเล่นนะครับ จอยตามเพื่อนผมมาเล่นไงผมก็เลยไปเจอแบบนี้ไปดูเลยไม่เสียเวลากัน ไปโอ้ย
ของตัวเองไม่ใส่
ขอข้ามนะ สวัสดีปีใหม่กันด้วยนะทุกคน ซึ่งวันนี้ผมก็ไม่ได้ทำคลิปมาฉลองปีใหม่นั่นแหละ วันนี้เรามาอยู่กับพุทธศักราช2568 กันนะครับ ตอนนี้ลืม 67 ไปได้เลยว่าตอนนี้มันผ่านไปแล้ว 55ก็ข้ามไปนะทุกคน สวัสดีครับมาแล้วมาแล้ว มาแล้วผมมาแล้ว เป็นไง เอาดี คนมันเล่น เอาดีเอาดี เอาดี เพียมเตอร์ เอาดีเอาดี ตึงอ่ะ เอาดี นะครับทุกคน
บ้าหรือเปล่า นี่มันยุคไหนเราจะมากักขังกันแบบนี้ได้ยังไง
ยุคไหนฉันก็ทำได้ทั้งนั้น
โคตรตึง
แกอยากเป็นลูกฉัน
โคตรตึงเลยเมื่อกี้อ่ะ
คุณทำแบบนี้ได้ยังไงคะไม่คิดถึงจิตใจคุณลินเลยว่าจะเสียใจขนาดไหนอะ
ตึงเลยเมื่อกี้
คุณก็ห่วงแต่คนอื่นนะแล้วผมเนี่ยสิ่งที่มันทำกันลงไปผมก็เสียใจเหมือนกันนะ
โคตรตึง โคตรตึง
ใจร้ายที่สุดเลยอะ
ถ้าไม่อยากเห็นฉันเป็นพ่อใจร้ายใจดำ
เมื่อกี้นี่ โคตรตึงเลยเมื่อกี้
เซ็นใบหย่าให้ปกป้องซะแล้วฉันจะปล่อย
วันนี้รอดไหมตู
นี่คือสัญญาที่ท่านให้ผมร่างเอาไว้นะครับ ในสัญญาระบุว่าไม่ให้คุณปกป้องเนี่ยกลับมาเรียกร้องทรัพย์สินหรือสิ่งใดๆจากคุณลลินได้อีกครับ
โอเค ดีมาก
เดี๋ยว
เอาเอกสารนี้ไปให้ปกป้อง
เอกสารอะไรเหรอครับ
ไม่ต้องรู้ไม่ใช่เรื่องของแกแล้วห้ามเปิดดูอย่างเด็ดขาด ส่งให้ถึงมือมันแล้วมันจะรู้เองว่ามันจะต้องทำอะไรบ้าง
ในที่สุดก็มีวันนี้ วันที่แกต้องหย่านางลิน ยังไงพี่ลินก็คงไม่มีทางอยู่เหนือพี่แนทได้หรอกค่ะ แนท
เชียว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 
ตำแหน่งท่านประธานบริษัทต้องเป็นของลูกสาวแม่แน่นอน อุ้ยแสดงว่าพราวจะได้เป็นน้องสาวท่านประธานใช่ไหมคะลูก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใช่ นี่ก็เป็นคุณแม่ท่านประธาน ท่านประธาน คุณป้องคะ รีบมาช่วยคุณลินเถอะค่ะ
ผมไปแน่ครับ แต่ถ้าผมเข้าไปตรงๆเนี่ย คุณพ่อตาต้องไม่ยอมแน่เผลอๆจะเรียกตำรวจมาจับผมข้อหาบุกรุกด้วยซ้ำ
น่าสงสารคุณลินนะคะ
ขยับตัวไม่ได้เลยอ่ะ
คุณวรงค์
น้องนัทเกิดอะไรขึ้นครับ
ไอ้ปกป้องตอนนี้แกอยู่ที่ไหน
ผมทำอะไรไม่ได้เลยตอนเนี้ย คือมันน้ำหนักเยอะไงทุกคน
หนังสือสัญญาหย่า ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ พอดีท่านสั่งไว้ว่าไม่ให้ผมเปิดซองดู ผมก็เลยไม่รู้ครับว่าเป็นเอกสารอะไร ไม่เป็นไรหรอกคุณยุทธขอโทษทำไมไม่ใช่ความผิดของคุณยุทธเลย ครับ แต่ว่า คุณปกป้องจะเซ็นจริงๆเหรอครับ เอาอย่างนี้ไหมครับ เดี๋ยวผมหาทางให้คุณปกป้องได้คุยกับคุณวรงค์อีกครั้ง บางที คุณอาจจะไม่ต้องหย่าก็ได้นะครับ ไม่เป็นไรหรอกครับคุณยุทธ ผมไม่อยากให้ใครต้องมาเดือดร้อนเพราะผมอีกแล้ว
เดี๋ยวเรื่องหนึ่ง หาของก่อนทุกคน จะให้ตานี้จบแค่ตาเดียวนะเพราะไม่มีเวลาว่างเท่าไหร่ เดี๋ยวผมค่อยมาทำคลิปช็อตกันนะฮะอันนี้คือเพื่อนผมเลยนะสองคน
นี่ครับคุณยุทธขอบคุณมาก
วะ ไอ้ควงเหรอ เดี๋ยวตาหน้าผมก็จะมาเล่นใหม่นะทุกคนเพราะ
ว่าไง
พอดีว่าผมไม่ค่อย
ไอ้ปกป้องมันยอมเซ็นไหม
จะโมโหเรื่องไหนผมจะต้องจริงๆ
อย่างนั้นนะ
หาก่อน
ในที่สุดก็ถึงวันที่ฉันจะเอาชนะมันได้สักที
ใจส้ม ส้มไป
ตอนนี้ต้องฉลอง
ทำอะไรวะ
ยินดีด้วยนะคะคุณพ่อ ในที่สุดก็มีวันนี้จริงๆ
ใจส้ม
ชนแก้วกันหน่อย เสียงอร่อย
โอ้ยเฮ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 ้ย
ทำใจเถาะเพ่น คิดซะว่ามึงกับเพิ่นเฮ็ดบุญกันมาในชีวิต
เฮ้ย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  อะไรอ่ะอะไรอ่ะเฮ้ย เฮ้ยทำอะไรวะเจ็ด
เอ้า จะไปไหนซะละจ๊ะน้องลิน มีอะไรหรือเปล่าคะ คือพี่อ่ะจะมาแสดงความยินดี ไม่ใช่สิ จะมาแสดงความเสียใจ ที่อยู่ๆเนี่ย ก็ต้องกลายเป็นม่ายผัวหย่าในเวลาไม่กี่เดือนน่ะ ฉันน่าสงสารแกจริงๆเลยนะ พี่แนทอย่าเพิ่งมั่นใจในสิ่งที่พี่คิดเลยค่ะ ทำไม
อุ้ยกินเลยวะ
นี่แกยังมีความหวังลมๆแล้งๆอีก เลิกฝันเลิกเพ้อเจ้อเลิกมโนได้แล้ว ยังไงประธานบริษัทคนต่อไปก็ต้องเป็นฉันคนเดียว เข้าใจไหม
อุ้ยตายตายตาย
คุณนาถบอกเขา ว่าผมจะเซ็น
คุณยอมแพ้ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ถ้าคุณปกป้องเสร็จแล้วก็ ใส่ซองเลยนะครับ คุณยุทธไม่เช็คหน่อยเหรอครับ คุณวรงค์บอกว่าไม่ให้ผมยุ่ง ผมก็ไม่อยากยุ่งนะ
คือเธอใช่ไหมที่ฟ้าส่งลงมา ให้ได้เจอในวัน ใหม่คอลเกตออปติกไวท์เพอร์เพิล ช่วยปรับโทนสีเหลืองบนผิวฟันทันทีหลังใช้ เพื่อให้คุณยิ้มออร่าได้เต็มที่
ขอบคุณ I am dead
มาไลฟ์สดกัน
ตาย
ผมมาไม่เข้ากับหน้าไม่เซลป่ะรอผมยาวกว่านี้ ก่อน
am dead
ใช้ซันซิลไมมี Active Infusion ไบโอตินวิตามินช่วยให้ผมแข็งแรงขึ้น
dead
5 เท่า มันละมาสะบัดผมยาวกัน ใหม่
ตุยเลย
สวยเร็วติดสปีด
ตุยเลย I am dead ตุยเลย ตุยเลย ครับสำหรับคลิปนี้นะ คือคลิปมันสั้นเท่าไหร่แต่ว่า ผม เดี๋ยวผมทำช็อตมาให้มันๆครับ เอาไว้วันอื่นนะ บ๊ายบาย